ครับ ผมก็พร้อมครับ ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ กระผมนายวัชระ เพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมด้วยท่านอาจารย์สมบูรณ์ทองบุราณ อดีตสมาชิกวุฒิสภาในวันนี้ ได้มา ให้การ ต่อ คณะกรรมการจริยธรรม วุฒิสภา ซึ่งมีท่านพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรเป็นประธาน เป็นการประชุมเต็มคณะ ผมในฐานะผู้ร้องเรียน ก็ได้ส่งเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมในวันนี้ พร้อมกับชี้ช่อง หรือเบาะแส จากกรณีดังกล่าว ให้กับ คณะกรรมการจริยธรรม เพื่อได้ ไปหาหลักฐานและข้อเท็จจริงต่อไป ซึ่งในชั้นนี้ ผม ไม่ได้กล่าวหา ท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านใด ว่าเป็นผู้กระทำความผิด แต่คณะกรรมการจริยธรรม ต้องไปตรวจสอบ ข้อเท็จจริง ต่างๆทั้งหมด ว่า มีสมาชิกวุฒิสภาท่านใดเกี่ยวข้องบ้าง และมีความผิดตามประมวลจริยธรรมของวุฒิสภาข้อใด ซึ่งผมได้ระบุ ข้อต่างๆให้กับคณะกรรมการจริยธรรมไปทั้งสิ้นแล้ว ซึ่งผมเชื่อว่า ถ้า คณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา ได้ทำเรื่องนี้ ให้ปรากฏอย่างเป็นจริง และครบถ้วน วุฒิสภา ก็จะได้รับความเชื่อมั่น ความเชื่อถือจากพี่น้องประชาชนมากขึ้น และผมเชื่อ ในความยุติธรรม และ ในการดำเนินงานของคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา ว่าจะหาความจริง ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศต่อไปโดยเร็วที่สุด ขอขอบคุณครับ
ในการเข้าไปชี้แจงนี่คณะกรรมการได้สอบถามอะไรท่านบ้าง
ครับสอบถาม หลายอย่างครับ ซึ่ง ประเด็นแรกนี่ผมก็ขอให้ท่านสวสมบูรณ์ทองบุราณเข้าไปเป็นพยาน ก็ปรากฏว่าคณะกรรมการไม่อนุญาต ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ให้การไปตามข้อเท็จจริงตามความจริง และชี้ช่อง กับคณะกรรมการจริยธรรมยกตัวอย่างเช่น มีกรณี รินน้ำชา ที่จังหวัดราชบุรี ระหว่างสมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่ง กับสุภาพสตรีท่านนั้น ว่า เป็นจริงหรือไม่และทำไมถึงจัดงานดังกล่าว และรวมถึงให้ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ ระหว่างสมาชิกวุฒิสภา กับ สุภาพสตรีท่านนั้น ว่ามีการติดต่อกัน ทั้งสิ้นกี่ครั้ง และ สุภาพสตรีดังกล่าว เป็นผู้ช่วยดำเนินงานของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติท่านใด และสมัยต่อมาคือสมัยนี้ เป็นผู้ช่วยดำเนินงานของสมาชิกวุฒิสภาท่านใด ซึ่ง กรรมการก็ได้สอบถาม อย่างรอบด้านไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์กล้านรงค์จันทิก ท่านสมชายแสวงการ ท่านพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิต และท่านอื่นๆ
การไปตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์นี่อยู่ในอำนาจของคณะกรรมการที่จะสามารถทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้ครับ ถ้าต้องการหาความจริง สามารถทำได้ครับ
ต้องอาศัยกฎหมายไหมคะ
อาศัยอำนาจของ คณะกรรมการจริยธรรมครับ
ไอ้ที่บอกว่ามีรินน้ำชากันเนี่ยเป็นภาพหลักฐานหรืออะไรยังไงไหมครับ
ครับก็ให้ กรรมการจริยธรรม ไปสอบถาม ท่านสมาชิกวุฒิสภา ว่าได้จัดงานดังกล่าวหรือไม่
มันเป็นงานยังไงอธิบายความรินน้ำชาคือยังไง
ก็เป็นงาน
เชื่อมโยงกัน
พิธีรินน้ำชาระหว่างสมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่ง กับ สุภาพสตรีท่านนั้นนะครับ ว่า ทำไมถึงจัดเพราะด้วยเหตุผลใด และรวมถึงชี้ช่องให้ ไปตรวจสอบกรณีที่ มีการบริจาคร่วมกันจำนวน 120,000 บาท แล้วทำป้ายติดไว้ที่วัด บางลี่เจริญธรรมตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ว่าเป็นเงินของท่านผู้ใด และ ได้ นำใบอนุโมทนาบัตรจำนวน 120,000 บาทไปหักภาษีได้2 เท่า ในนามของบุคคลใด ซึ่งสามารถขอเอกสารหลักฐานจากหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องได้ทั้งหมดครับ
เท่าที่เราทราบเนี่ยพิธีรินน้ำชาปกติจะใช้ในกิจกรรมใดอะครับ
คือ ไปใช้ในกิจกรรมใดเนี่ยมันก็คล้ายๆกับพิธีผูกข้อมือนะครับ แต่ว่าก็ไม่ทราบว่าท่านจัดทำไมนะครับก็ต้องไปถามท่านเพราะผมไม่ได้ เป็นคนจัดหรือไม่เคยจัดนะครับ
จากข้อมูลพิธีรินน้ำชาเนี่ยค่ะจัดขึ้นตั้งแต่ตอนปีไหนอะ
ผมไม่ทราบรายละเอียดและข้อเท็จจริงนะครับซึ่ง ท่าน คณะกรรมการจริยธรรมท่านก็บอกว่าถ้ามีรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถยื่นได้ ก่อนวันอังคารที่ 13 ที่จะถึงนี้
อันนี้หลักฐานที่เราให้เรื่องรินน้ำชาเนี่ยเป็นมีภาพหรือว่ามีคลิป
หลักฐานไม่ได้ให้ครับเพราะว่าหลักฐานไม่ได้มานะครับเพียงแต่ได้ข่าว จากพี่น้องประชาชนบอกมาแล้วก็นำไปเสนอท่านคณะกรรมการจริยธรรมซึ่งท่านก็รับว่าจะไปหาข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวครับก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาครับซึ่ง ผมขอขอบคุณคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาจริงๆเพราะได้เปิดโอกาสให้ผู้ร้องเรียน สามารถมา พูดมาร้องเรียนต่อหน้าคณะกรรมการจริยธรรมได้ซึ่งผิดกับสภาอื่นครับ
แล้วที่เชิญท่านสมบูรณ์มานี้เป็นพยานในประเด็น
ก็เป็นพยานว่าที่ผมได้ให้การ แล้วจะไม่มีการไป เปลี่ยนแปลงหรือ ผิดไปจากนี้นะครับคือเป็นเรื่องธรรมดาครับว่าคนที่มาให้การหรือมาร้องเรียนเนี่ยก็ต้องการที่ปรึกษากฎหมายใช่ไหมครับก็เหมือนกับเวลาเราไปให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมีทนายความ ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับผมถือว่าท่านสมบูรณ์ทองโบราณเป็นสมาชิก วุฒิสภาในอดีตผู้ทรงเกียรติและเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งผมก็มีความไว้ใจ ที่จะให้ไปฟังในการสอบสวนแต่เมื่อคณะกรรมการ ไม่อนุมัติผมก็น้อมรับเพราะว่าเราต้องเคารพกฎระเบียบและมติของที่ประชุมครับ
มีประเด็นอื่นที่นอกเหนือจากสองประเด็นนี้ไหมครับที่เรายื่นเรื่องร้องเรียนไปครับ
คือมันก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับการ แต่งตั้ง ทหารแต่งตั้งตำรวจนะครับว่าเกิดขึ้นในสมัยใดและใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างนะครับ ซึ่งเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องที่คาใจของพี่น้องประชาชน และผมเกรงว่าลูกหลานชาวบ้าน หรือลูกหลานประชาชนธรรมดาทั่วไป จะไม่มีสิทธิ์ไม่มีอภิสิทธิ์ดังกล่าวเหมือนกับสุภาพสตรีท่านนั้นนะครับผมจึงมาร้องเรียนตามที่พี่น้องประชาชนขอให้มาพูดแทนประชาชนครับ
ในที่ประชุมอะครับ กรรมการท่านไหนตั้งข้อสังเกตหรือว่าติดใจประเด็นไหนเป็นพิเศษไหมครับ ที่เราร้องเรียนไป
คือ กรรมการบางท่านก็บอกว่า เรื่องรินน้ำชาไม่เกี่ยวเรื่องเบอร์โทรศัพท์ไม่เกี่ยว ผมก็ แย้งว่ามันเกี่ยวครับว่ามันเป็นพฤติกรรมแวดล้อมที่ชี้ให้เห็น ได้ว่ากรณีนี้ มีความสัมพันธ์กันอย่างไร ซึ่งก็ต้องขอบคุณท่านประธาน ท่านพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรซึ่งท่านยุติธรรมมากนะครับ ท่านก็ให้ บรรจุประเด็น เพื่อที่จะไป สอบถามหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมในทุกประเด็นที่ได้ให้การไว้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอกราบขอบคุณทุกท่านครับ
ดื่มน้ำชามี พี่แจ๊คคือรินน้ำชามันคือพิธียกน้ำชาใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
มี งั้นหนูเขียนว่ายกน้ำชาดีกว่ามันจะได้ไอ้นี่นะมันเป็น
อ่า
เปลี่ยนเป็นยกน้ำชานะ
ของคนจีนอ่ะ
พี่แจ็คไปได้ข้อมูลมายังไงเรื่องยกน้ำชา
ชาวบ้านผมบอกมา
อ๋อ
ชาว
แต่ว่า
แต่
บ้านแล้ว
มีพิธีการ
ยังไม่ได้ภาพ
รับรู้กันในชาวบ้านในพื้นที่นะรับ
อ๋อยังไม่ได้
ใช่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 
รู้กันว่ามีพิธีกันเรียบร้อย
ชาวบ้านราชบุรีตรงราชบุรีเหรอ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ก็ ประมาณนั้น แต่ในชั้นนี้เราก็ถือว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์
หลักฐานลงมาอีกทีเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่ที่จะ
ท่านบอกว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ยื่นได้อีกถึง13
3
ครับ
แต่คือจะไม่ได้มาให้เราทำใช่ไหมครับจะเป็นการส่งหลักฐานมาให้
ถ้าท่านเรียกมาก็ยินดีมาเพิ่มครับ
ก็ได้พูดไหมว่าเดี๋ยวจะเรียกท่านสวธานีมาวันไหน
ผมคือในหนังสือที่ผมได้ส่งไป เพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวผมมีสำเนาให้นะครับเดี๋ยว ขอสำเนา คืออย่างนี้ฮะในหนังสือที่ผมยื่นให้ ในหนังสือที่ผมยื่นถึงท่านพลเอกสิงห์ศึกในวันนี้นะครับ มีทั้งหมดเนี่ย16 ประเด็นนะครับ และ ผมก็เสนอให้เชิญ10ตำรวจโทหญิงกรศศินะครับและ10ตรีหญิง ทหารดังกล่าวนะครับมาให้การกับคณะกรรมการด้วยซึ่งอยู่ในหนังสือที่ยื่นไปวันนี้ และขอให้คุ้มครองพยานคือคุ้มครอง10โทหญิงดังกล่าวนะครับขอให้การคุ้มครองด้วยนะครับ ผมก็ขออนุญาตให้สำเนาที่ไว้นะครับ1ชุดให้สำเนาไว้2ชุดนะครับท่านอยู่สภาวะ
อยู่ครับอยู่ครับ
เดี๋ยวโอเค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 
กรรมการก็รับปากนะพี่แจ็ค
เดี๋ยวนะ ก็มาให้ ถึงอยู่ที่ไหนก็ถ้ากรรมาธิการเชิญถ้าคณะกรรมการจริยธรรมเชิญก็มาให้การได้ครับ ก็มาให้การได้ ได้ครับ ก็ขนาดณัฐวุฒิยังมางานศพพ่อก็ได้เลย
คนละ
ก็ได้
ก็คนคุม คนคุมก็
อันนั้นผมไม่ทราบไม่ทราบ
รู้แค่ว่ามาร่วมที่กรุงเทพ
ที่ราชบุรี
ที่ราชบุรี
จัดงานที่ราชบุรี
ครับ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 
เขาเรียกพิธียกน้ำชา
อ่า
ต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
ก็อาจารย์สังสิทธิ์ถามว่าเป็นพิธีของชาวราชบุรีหรือว่าเป็นพิธีของคนจีน ผมก็บอกว่าผมก็ไม่ทราบเพราะผมไม่เคยจัด
จะมีรูปมาให้
รูปยัง
อ๋อ
ไหมพี่แจ๊ค
ไม่มา
ไม่มีพี่ผมให้กรรมการไปหาไง ผมให้คณะกรรมการจริยธรรมไปหา
แต่รู้พิกัดไหมคะว่าอยู่ส่วนไหนของราชบุรีเป็นสสในพื้นที่เป็นนัก
สว ครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ หรือว่า
พิธีรินน้ำชาเป็
น้องชายก็คือเจ้าตัว
ระหว่างสวกับผู้หญิงคนนี้
ใช่
นระหว่างสว
กับผู้หญิงที่เป็นประเด็นนี้
รินน้ำชามันคืออะไรมันคือพิธี
ยกน้ำ
ยก
ยกน้ำ
ชา
น้ำชาแต่ง
ชาพิธี
มันคือพิธีอะไรอ่ะ
งานน่ะ
ยกน้ำชาเหมือน
วิธีมั่นผูกข้อ
แต่งงานน่ะ
แต่งงานน่ะ
มืออ่ะ
โอ้
เออ
มันเทียบเท่ากับผูกข้อมือของคนไทยแต่ไม่นี่ของคนจีน
พิธีแบบอะไรอะให้เกียรติผู้ใหญ่หรืออะไรประมาณนั้นน่ะเออประมาณเนี้ยเวลาคนจีนเขาแต่งงานกัน
เจ้า ผู้มั่นจะยกน้ำชา ตัดเลยนะครับ
ผู้หญิงเขาจะยกน้ำชา